สวัสดีค่ะคำแก้วค่ะมาพบกับท่านผู้ชมอีกคือเก่าค่ะหลังจากเลขออกเนาะค่ะ16พฤศจิกายน65ท่านผู้ชมช่องเขยอีสานใต้หลายๆท่านก็อาจจะมีทั้งสมหวังและก็ผิดหวังเนาะค่ะ เลขที่ออกเนาะค่ะเลขบน3ตัวบนคือ789ล่างคือ64ถ้าท่านผู้ชมท่านใดถูกเลขก็ดีใจนำเนาะค่ะการถูกเลขก็คือมันเป็นเงินเทวดาเนาะค่ะมันก็ถือยากพอสมควรเนาะค่ะอาศัยดวงอาศัยหยังหลายๆอย่าง และก็ท่านผู้ชมท่านใดที่บ่ถูกเลขก็คำแก้วก็ขอเป็นกำลังใจให้คือเก่าเนาะค่ะสำหรับท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะค่ะก็ คือว่าล่ะค่ะแนวทางหามาให้ก็อยากท่านผู้ชมถูกเลขค่ะ งวดนี้789 3ตัวในช่องเขยอีสานใต้คือไม่มีเนาะค่ะไม่มีเลข3ตัว แต่89หลายท่านมากเลยค่ะ เป็น10ท่านเนาะค่ะฝัน9889แล้วก็เลข64ก็อีกหลายๆท่าน ค่ะเดี๋ยวคำเกี่ยวสีว่าสรุปให้เบิ่งว่าผู้ใดเม่นแน่เป็นตาตามต่อค่ะ สำหรับ เลขเอาเลข98 89เนาะค่ะเอาเลข89ก่อนเนาะค่ะ89ที่แม่นสุดๆเลยก็คือพ่อนัน ฝันว่ารัชกาลที่9มาที่บ้านแล้วก็บอกให้พ่อนันไปรบที่ชายแดนเนาะค่ะรัชกาลที่9มาที่บ้านพ่อนั่นก็บอกว่าต้องเป็น89แน่ๆเลยอายุของรัชกาลที่9ถ้า3ตัวก็089แล้วก็ให้ตัดเล่นด้วยเนาะค่ะสำหรับพ่อนั่นให้เลขมาเนาะค่ะ ก็คือว่ารัชกาลที่9มาที่บ้านพ่อนันตีเลขให้ก็คือ89นี่อายุของรัชกาลที่9แล้วก็089พ่อบอกว่าให้ตัดเล่นด้วยเนี่ยตัดเล่นมาก็เป็น89เนาะพ่อจะบอกให้ตัดชัดเจนเนาะค่ะ
ครับ
ตั้งแต่คลิปตั้งแต่ต่องวดอันนี้เป็นฝันต่องวดของพ่อนัน กับเขาอีหลีเนาะค่ะพ่อนันนี่หลายงวดมาแล้ว งวดที่แล้วก็70เนาะค่ะงวดนี้ก็89ตรงๆจริงๆพ่อนันให้เลข89นี้มาหลายงวดมากแล้ว แต่ว่างวดนี้ก็คือฝันเห็นรัชกาลที่9แกก็มั่นใจว่าที่ได้โชคแน่นอนโชคจากได้จากหนึ่งนี่แหละได้โชคแน่นอนถ้าฝันเห็นกษัตริย์เนาะฝันเห็นรัชกาลที่9ต้องได้โชคก็ได้โชคจริงๆค่ะเลขของพ่อนันก็ออกจริงๆ89ค่ะ ก็ฝันแม่นเนาะค่ะแล้วก็อีกท่านหนึ่ง ช่างนึก งวดนี้ทั้งบนและล่าง ช่างนึกเนาะค่ะเอาช่างนึกก่อนทั้งบนและล่างคือช่างนึกบอกว่า งูกระโดดใส่
ครับ
งูโดดใส่ พ่อก็เลยตีความฝันเนาะค่ะตีเลขความฝันก็คือตีเป็น641กับ98 64ก็เข้า64ล่างเนาะ
ครับ
98นี้ก็ซื้อกลับ 89ก็
หก หกสี่นี่ 64นี่คือพ่อนึกฝันนอนกับผู้หญิง
บน ใช่ได้นอนกับผู้หญิง
ครับ
ได้มีอะไรกันกับผู้หญิง
ครับ
พอนึกฝันเนาะค่ะว่ามีหยังกับผู้หญิงพ่อก็ยังบอกเลยว่าถ้าฝันจังสี่ชื่อเลขแท้ได้นอนน้ำไม่ยิ่งเนาะ
ครับ
ค่ะแล้วก็หลังจากนอนน้ำไม่ยิ่งเสร็จคุณพ่อก็ย่างไปล้างบ้าน ก็ไปถูกงูโดดใส่
ครับ
อันนี้คือในคืนเดียวฝันสองอย่างก็คือฝันว่านอนกับผู้หญิงก็คือ641มีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงเนาะก็64ตรงๆแล้วก็98เนี่ยก็คืองูโดดใส่พ่อตีให้ว่า89กับ95เนาะงูโดดใส่
ครับ
มันเข้า89 98นี่เนาะค่ะคุณพ่อนึกแม่นอีดีค่ะฟาดทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะค่ะงวดนี้ค่ะ ฝันแม่นหลายแห้งค่ะในงวดนี้ของช่องเขยอีสานใต้เนาะค่ะ ต่อมาก็คือคุณยายหนุ่ม คุณยายหนุ่มก็ฝันเห็นรัชกาลที่9เช่นกันฝันว่ารัชกาลที่9มาโปรยทานแล้วคุณยายก็เก็บเอาคุณยายบอกว่าเมื่อปีกายหรือปีไหนไม่รู้ที่คุณยายเคยฝันลักษณะนี้เลขออก89กับ10คุณยายบอกว่าเคยฝันเลขออก89กับ10มันก็มาอีดีเนาะค่ะ89อายุของรัชกาลที่9 89มาอีดีค่ะ89คุณยายหนุ่มก็ยังฝันแม่นอยู่คือเก่าเนาะค่ะ ฝันแม่นมาหลายงวดแล้วและรอบนี้มาเข้างวด2งวดแล้วงวดที่แล้วเข้า06งวดนี้มาเข้า
89
89ค่ะโบแน่เนาะค่ะคุณแม่เคย4-5งวดติดคือกันงวดหน้าอาจจะ ออกอีกเนาะค่ะ ต่อมาก็คือคุณแม่นุช คุณแม่นุชฝันว่าไปทำบุญแล้วก็ไปเหยียบขี้ที่วัดแล้วก็ยางมาหอดเฮียนกับมาลางทูขี้จังใดก็บ่ออกแม่เราก็เลยเอาขี้ไปป้ายกับเฮียนก็คือเอาไปถูกับฝาบ้านนั่นแหละค่ะเพื่อที่จะให้ขี้นะมันออกเนาะแกก็เลยตีใส่เลขบ้านก็คือบ้านเลขที่98มันก็ออก9889เนาะแม่นุชกับเขาอีลีเนาะค่ะฝันได้เหยียบขี้จะได้โชคแกได้โชคแน่นอนเพราะแกบอกว่าแกจะซื้อเลขที่บ้านแน่นอน ค่ะสำหรับคุณแม่นุชเนาะค่ะ ต่อมากับคุณลุงเหี่ยวของเฮาเนาะค่ะลุงเหี่ยวก็ยังฝันแม่นอีกคือเก่าค่ะลุงเหี่ยวฝันว่าไปเก็บเห็ดไปกับพ่อและแม่งูกัดพ่อกับแม่ตาย งูกัดพ่อกับแม่ตายเนาะค่ะคุณพ่ออายุ89ที่ถูกงูกัดเนาะคุณแม่อายุ 88 ค่ะตรงๆเลยค่ะ89อายุพ่องูกัดถืองูกัดตายฝันว่างูกัดนี่เลขเขาอีดีเนาะค่ะ
ตรงๆเลยครับ
แล้วก็งวดนี้พี่ปุ้นอีกคือกันค่ะ พี่ปุ่นก็ออก89เลขตรงๆเหมือนกันเนาะค่ะให้มาพี่ปุ่นฝันว่าถูกยิงแต่ไม่ตาย พี่ปุ่นแกก็ตีตามภาษาของแกก็คือแกเป็นคนเว้าภาษาสวย
ครับ
แกก็ตีแบบสวยเนาะถูกยิงแต่ไม่ตายแกก็ตีเป็น89กับ88แต่82นี่กันให้เพราะว่ามันมีเลข8 2ตัวเนาะ
ครับ
ค่ะอันนี้ก็คือที่แกตีให้ก็คือ89ตรงๆเลยพี่ปุ่นพระเอกของเราก็ยังแม่นอยู่คือเก่าค่ะ แม่นแทบทุกงวดเนาะค่ะงวด15ก็แม่นเนาะ ต่อมาก็เป็น คุณยายทองม้วนสุดที่รักของ เขยอีสานใต้เนาะค่ะ
ครับ
คุณยายเนาะค่ะ ฝันตีเลขฝันแกตีเองเนาะค่ะ809กับ208ให้ตัดเลนน้ำให้ตัดเล่นด้วยนะ มันก็ตัดได้9889เนาะค่ะมันก็ตัดได้8089เอาตัดเลนก็ได้เนาะค่ะคุณยายทองม้วนของเฮาก็ยังแม่นอยู่คือเก่าค่ะ ไม่เคยหลุดนานเนาะสำหรับเลขของคุณยายทองม้วนเข้าตลอดอันนี้ก็เป็น อยู่กับช่องเขยอีสานใต้มานานตั้งแต่แรกเลยเนาะค่ะ
ครับ
ต่อมาจะเป็นฝันของคุณลุงจอย คุณลุงจอยนี่ฝันแล้วก็ตีเลขหางเดียวก็คือ 984 คุณลุงบอกว่าให้ตัดเล่นด้วยนะ 984 มันก็เข้า 9889 เนาะ จริงๆเลขที่คุณลุงให้มาหางเดียวนี่ถ้าตัดเล่นเนี่ยถ้ากลับ 6 เป็น 9 มันก็จะเข้า 64 อีกนะคะ 64 เพราะว่าคุณลุงให้ 984 ถ้าเอา 684 นำแล้วมาตัดเลนมันก็จะเข้า 64 อีกเนาะแต่ที่เข้าเห็นเลยก็คือคุณลุงให้
ครับ
984 เท่านี้แหละ เอาไปตัดเลนเอา อันนี้เขยอีสานใต้เป็นคนตีเนาะค่ะ อันนี้คุณลุงจอยบุเกียวเราตีหางเดียว 984 อันนี้เขยอีสานใต้ ตีให้เพิ่มเติมค่ะ คุณลุงแกก็ฝันแม่น แกบอกว่าแกสิบ่ซื้อเลขหยังเลย อาจารย์ยังบอกเลขคุณลุงจอยไปเบิ่งคลิปได้เนาะค่ะ แกจะไม่ซื้อ ซื้อแต่ความฝันตัวเองเท่านั้น และก็เลขความฝันของคุณลุง คุณลุงก็ถือมาตลอดเนาะค่ะ ถูกเลขฝันมาตลอด งวดนี้หางเดียวเลย 984 ออกจริงๆเนาะค่ะ ออกตรงๆเลยค่ะ ต่อมากับคุณพ่อฉลองเมื่อเช้านี้เองค่ะ ที่ลงคลิปให้เบิ่งฝันว่าได้กินปลาเขยอีสานใต้ก็ตีให้ 98 เนาะ กินก็ 9 ปลาก็
ครับ
8 ก็เลยใส่ว่าปลาตายเนาะ ก็ตีเป็น 980 แต่ก็บอกแล้วว่าให้เอามาตัดเล่นด้วยเนาะค่ะ ให้เอามาตัดเล่นนำ 980 กินปลาเนาะค่ะ ง่ายๆค่ะ ตีตามตัวอักษรเลย กินก็ 9 ปลาก็ 8 เนาะ ก็ 9889 เนาะค่ะ นี่คือคุณพ่อฉลองกับฝันแม่นอยู่คือเก่ากินปลาเนาะค่ะ ออกตรงๆเลยค่ะ งวดที่แล้วก็ 70 แม่ปันค่ะ หายหน้าหายตาไปโดนบ่เคยฝัน แล้วก็บ่ได้ไปหาน้ำเนาะ งวดนี้กลับไปหาเป็นงวดแรกก็ได้เลขมาเลยเนาะค่ะ คุณแม่ปัน ฝันเนาะค่ะว่าได้ขี่รถคันเก่าแล้วก็ได้ไปวัดเนาะค่ะ พระก็ให้นั่นให้นี่เนาะค่ะ ได้สิ่งของได้ข้าวหลาม คุณแม่ตีเลขเนาะค่ะ อันนี้รถคันเก่าที่คุณแม่ขี่ไปก็คือ 880 แล้วฝันว่าไปทำบุญเจอญาติพี่น้อง คุณแม่ก็ตีเลขก็คือ 984 เป็นเลขตัวเดียวกับพ่อจอยเนาะ คุณแม่ตีให้
ครับ
984 เอามาตัดเล่นมันก็เข้า 9889
ถ้ากลับก็
ค่ะ ถ้ากลับก็เหมือนกันกับพ่อจอยเหมือนกัน 984 684 เนาะค่ะก็จะเข้า
ครับ
4664 อีก เห็นบอกค่ะเลขเก่ากับเลข6อ่ะ มันสัมพันธ์กันตลอด มันตีลังกาตลอดเนาะค่ะ นี่ค่ะ แม่ปั่นกับ 89 เดี๋ยวงวดหน้าเข้าไปตามกันต่อเนาะค่ะ อันนี้ก็ประมาณนี้แล้วค่ะสำหรับ 89 ก็หลายแห้งเนาะค่ะ เป็น10 ทันแล้วเนาะค่ะ 89 แล้วต่อมาก็เป็น 46 46 ก็คือคุณแม่อาจ คุณแม่อาจถูกเลขมา3งวดติดแล้วเนาะค่ะ แกเป็นคนไม่ซื้อเลข แต่แกสิบอกคนอื่นให้ซื้อ งวดนี้มันมาออกตรงกับเลขรถของแกที่คุณแม่บอกว่าอย่าลืมซื้อนะ รถคันนี้ล้อหลุด อันนี้ว่าแม่นฝันเป็นเรื่องจริง แกบอกว่าขี่อยู่ดีๆล้อหน้าหลุดกระเด็นออกมาเลย ต้องออกทะเบียนรถแน่ๆ แกย้ำเนาะค่ะ ทั้งพ่อทั้งแม่เนาะค่ะ เลขก็ออก 4664 ทะเบียนรถของคุณแม่อาจอีดี ค่ะ นี่ก็คือเลขของแม่อาจเนาะค่ะ ต่อมา46กับคุณยายน้ำค่ะ ที่บอก คุณยายตีเลขให้ 914614เนาะค่ะ ตัดเล่นก็เข้า 6446 คุณยายนำนี่ไม่เคยพลาดเลยเนาะค่ะสำหรับความฝัน คุณยายนำแล้วก็คำแก้วค่ะคำแก้วกับตี เลขให้เนาะค่ะที่คำแก้วฝันว่าน้าชายตายคำแก้วกับตีเลขฝันก็คือ604เอาไปตัดเล่นน้ำเนาะค่ะกะ ได้4664อยู่ ค่ะ และก็เลข64จากอีกท่านหนึ่งก็คือเขยอีสานใต้ เขาจะบอกอยู่ในคลิปที่คำแก้วเล่าฝันนั่นแหละค่ะว่า เลขที่ชอบคือ469 469เอามาตัดเล่นก็เป็น6446 4994เนาะค่ะเลขของเขากับเขาเป็นเลขที่เขามักงวดนี้เขาบ่ได้ฝันหยังเลย บ่ได้เอิ้นเขาคุณเชียร์แล้วเนาะค่ะ เอิ้นเขาเขยอีสานใต้บ่เมฆคือเก่าค่ะคำเกี่ยวงดเอิ้นคุณเฉียดไปหนึ่งงวดเนาะค่ะ ค่ะต่อมาก็เป็นเลขวิ่ง เลขวิ่งจะมีอยู่2คลิปก็คือเป็นเลขของแม่ชีกับเลขของคุณยายของปูเรือนเนาะค่ะ คุณยายปูเรือนให้เลขวิ่งมาบนให้วิ่ง8กับ2ไม่มาตัวใดก็ตัวหนึ่งมา8อีหลี8 9แต่คุณยายเจาะให้28 27ไม่มาเนาะค่ะมันมา8ก็คือวิ่ง8มาตัวหนึ่งอีหลี2ตัวมาตัวหนึ่งก็มาอีหลีเลข8ล่างให้วิ่ง4ก็มา46แต่คุณยาย จับคู่ให้49เนาะแต่มา46มาอีหลีค่ะมาทั้งบนทั้งล่างเลขวิ่งเงินแสนมาบนมาล่างงวดที่แล้วก็มาทั้งบนทั้งล่าง1 ธันวาคม65อย่าลืมเลขวิ่งเนาะค่ะเลขวิ่งคุณยายปูเรือนเนาะเลขวิ่งเงินแสนคำเกี่ยวสิ ตั้งชื่อคลิปว่าเลขวิ่งเงินแสนเนาะค่ะต่อไปให้เข้าใจว่าเป็นเลขวิ่งของคุณยาย เลขวิ่งเงินแสน และต่อมาก็เป็นแม่ชีแม่ชีแกบอกว่านั่งสมาธิ บ่เห็นเลขหยังเห็นแต่เลข4แล้วก็เลข7ก็มา6446ก็มา4ล่างเนาะค่ะเขาอยู่เลข4กับเลข7แต่คุณแม่ชี จับคู่ให้เนาะค่ะบ่ถือ แต่ถ้าเอาไปวิ่ง4กับ7นี่ก็สิเข้า4อยู่เนาะค่ะ4มาล่างเลขของแม่ชีเนาะค่ะ16พฤศจิกายน65นี่ก็ถือว่าเข้าตรงๆค่ะ แล้วก็เลขอีกมองนึงก็น่าสนใจก็คือน้องกรฝันว่าเห็นตาทวดอยู่ในบ้านเลขที่49เนาะ เลขก็มา4664แต่น้องกรให้4994เนาะเห็นไหมคะเลข9กับเลข6มีปัญหาตลอดเลยค่ะน้องกรให้49บ้านเลขที่49เนาะบ้านเลขที่ ของตาทวดที่น้องกรฝันว่าได้เข้าไปนะคะ แล้วก็พ่อเสือ ฝันว่ามีคนเอาปืนมาให้แล้วก็ได้ยิงปืน คุณพ่อเสือตีให้86เสียดายมันออก89เนาะค่ะ86นี่ก็หลายคนแห้งพอดีกับ6886คือกันเนาะมันออก89แล้วก็ป้าต้อยฝันว่าเห็นตาผีตากับผีพ่อมาบอกเลขเนาะค่ะ คุณตาอายุ94เลขมันออก64กับตีลังกาเนาะป้าต้อยตีให้ เสียดายเนาะค่ะบ่ออกแล้วก็ เลขก็มีอีก4994 904 4ก็มีอีกหลายหมองอยู่ค่ะเลขมันกลับเนาะค่ะเป็น64ก็เสียดายไป งวดนี้ ตามความจริงแล้วค่ะมันเป็นงวดที่คำแก้วถูกหวยแต่คำแก้วไม่ได้อะไรเลย ก็คือมันออกตัวที่คำเกี่ยวบ่เน้นปันใด9889นี่คำเกี่ยวเห็นว่าฝันตรงกันหลายๆคนเนาะค่ะเกี่ยวกับคำเกี่ยวก็ซื้อนำ แต่คำเกี่ยวไปเน้นตัวอื่น ไปเน้นทะเบียนรถไปเน้นเลขฝันเลขฝันตัดเล่น64ก็ซื้อบ่หลายไปเน้น50เยอะก็บ่ออกเนาะค่ะถ้าผู้ใดซื้อตามคำเกี่ยวก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะงวดนี้เป็นงวดที่คำเกี่ยว เท่าทุนค่ะคำเกี่ยวบ่ได้หยังเลยค่ะแต่เขยอีสานใต้เพิ่นได้เพิ่นซื้อแค่ลักเดียวก็คือ469เพิ่นก็ตัดเลนอันนั้นเพิ่นได้ค่ะในส่วนของเพิ่นไปเนาะค่ะแต่คำเกี่ยวคือโตเจ้าของนี่ก็ถือว่าเจ็บค่ะเพราะว่า เฮ่แบบแห้งๆค่ะบ่เหลือ บ่เหลือค่ะเดี๋ยวงวดนี้ขอเกาะเขยอีสานใต้เนาะค่ะเพื่อเขาสิปันค่าขนมให้คำเกี่ยวแน่เนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สรุปให้ฟังแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมก็อย่าลืมตามต่อคนที่ฝันแม่นๆแม่ละอองงวดนี้พ่อวุฒิก็หลุดไปเนาะค่ะแต่ก็อย่าเพิ่งท้อเนาะค่ะสำหรับคุณแม่ละอองก็เข้ามาหลายงวดแห้งพ่อวุฒิก็เข้ามาตลอดก็ไม่ออกก็เดี๋ยวงวดหน้าเอาใหม่เนาะค่ะสำหรับพ่อไหลเลขพ่อไหล973ไปออก3ตัวท้ายลอตเตอรี่3ตัวตรงเลยค่ะ973เลขพ่อไหลเสียดายเนาะค่ะ157 7557ก็ไปออกเลข ท้าย3ตัวเป็นเลขศาลปู่ตาจำปานวงเนาะค่ะก็เสียดายเนาะค่ะไปออกลอตเตอรี่ ค่ะผู้ใดที่ซื้อแล้วบ่ออกก็เป็นกำลังใจให้เนาะค่ะงวดหน้าเอาใหม่เนาะค่ะคำเกี่ยวกับติดตามเสาะแสวงหาตัวเลขมาฝากคือเก่าค่ะงวดนี้ก็ไม่ได้บ่ได้ให้ตามคำพูดหลายหมองเนาะค่ะหลวงปู่สวงก็บ่ได้ไปปู่พญานาคก็บ่ได้ไปงวดนี้จะไปให้ครบทุกที่เนาะค่ะไปขอโชคขอลาภพาท่านผู้ชมไปหาแนวทางเด็ดๆดีๆมาให้ อย่าลืมติดตามรับชมช่องเขยอีสานใต้เนาะค่ะในงวดต่อไปก็คือ1 ธันวาคม 65เพื่อสิได้โชคได้ลาภนำกันหาเงินไปเที่ยวปีใหม่เนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ